นายชาญชัยโสภิกุลครับประธานสภา อบต.คลองอู่ตะเภาครับ เรียนพี่น้องประชาชนตำบลคลองอู่ตะเภาครับผมรู้สึกได้รับเกียรติ จากกลุ่ม เพื่อนประชาธิปัตย์สงขลานะครับได้รับเกียรติมาพ่นยา ป้องกันโรค นะครับ โควิด -19 ในวันนี้ก็ รู้สึกยินดีมากนะครับ เดี๋ยว ผมจะให้ปลัด รายงานสถานการณ์ ในพื้นที่นะครับตอนนี้ คลัสเตอร์ที่1ที่2ติดมาจากอะไรอะไรนะครับ
ผมกิติศักดิ์เพชรพรหมสอนครับ ปลัดอบต.คลองอู่ตะเภา นะครับตำบลคลองอู่ตะเภา มีคลัสเตอร์ การติดเชื้อโควิดนะครับจะเป็นคลัสเตอร์ที่มาจากโรงงานนะครับ ซึ่งคนในคลองอู่ตะเภาเป็นคนที่ไปทำงานที่โรงงานนะครับแล้วก็มีการติดเชื้อประมาณ ที่ผมต้องไปส่งที่โรงพยาบาล4รายนะครับแล้วก็ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงประมาณเกือบ30หลังคาเรือนนะครับที่ไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อนะครับซึ่งตอนนี้ ผู้ติดเชื้อบางส่วนก็ครบระยะกำหนด10วันก็เดินทางกลับมาภูมิลำเนาแล้วนะครับอีกบางส่วนก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม นะครับแล้วก็วันนี้ก็ได้ ทางสำนักงานปศุสัตว์นะครับเอารถฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับซึ่งเดี๋ยวจะไปฉีดพ่นให้ในบริเวณบ้านของผู้ติดเชื้อนะครับแล้วก็บ้านของผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับซึ่ง ทางอบต.ได้ ทำการ home quarantine นะครับกักตัวที่บ้าน นะครับแล้วก็ จะทำการฉีดพ่นใน state quarantine นะครับของอบต.ก็คือที่ศูนย์เด็กเล็กแห่งนี้ด้วยนะครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางหน่วยงานที่เอารถฉีดยาฆ่าเชื้อมา ช่วยเหลือพี่น้องในตำบลคลองอู่ตะเภาครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวเวทิดา การันสันติ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา เขตที่ 8 อำเภอหาดใหญ่ ดูแลพื้นที่ตำบลคลองแห ตำบลคลองอบต.คลองอู่ตะเภา และพี่น้องหมู่ที่ 1 ตำบลคอหง ก่อนอื่นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณกลุ่มเพื่อนประชาธิปัตย์และด่านกักกันสัตว์จังหวัดสงขลาที่สนับสนุนรถฉีดพ่นฆ่าเชื้อ โควิดลงมาในพื้นที่ของทั้งคลองแหเอง แล้วก็อบต.คลองอู่เองนะคะ ที่ผ่านมา ดิฉันก็ได้ ประสานงาน จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาที่จะมอบข้าวสารให้กับพี่น้องในพื้นที่มีการแจกแมส มีการแจกอาหารข้าวกล่องไปให้ผู้ที่กักตัวในพื้นที่ วันนี้เองก็อยากจะส่งมอบกำลังใจให้กับพี่น้องที่ได้รับผลกระทบนะคะ ขอให้เราผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ทางอบต.คลองอู่ตะเภาพร้อมครับจะเปิดศูนย์กักกันครับ เพราะจะใช้สถานที่ ศูนย์เด็กเล็กของอบต.คลองอู่ตะเภาครับ ก็ พี่น้องชาวตำบลคลองอู่ตะเภาทุกท่านครับ ผมในนามสภา อบจ.คลองอู่ตะเภาก็จะให้กำลังใจ พี่น้องประชาชนทุกข้อเรือนอยู่แล้วนะครับแล้วก็พี่น้อง ของอำเภอหาดใหญ่ก็ดีแล้วก็จังหวัดสงขลาก็ดีทั้งจังหวัดนะครับก็ขอให้กำลังใจทุกท่านครับก็พวกเราช่วยกันนะครับเพราะว่าพวกเราจะไม่ช่วยกันทุกอย่างจะไม่เรียบร้อยแล้วก็ยังคุมสถานการณ์ไม่ได้นะครับขอให้พวกเราช่วยกันครับ
ครับ ผมในนามประธานชุมชนบ้านเอื้ออาทรนายสามารถสุราปิตาวงศ์นะครับต้องขอขอบคุณทีมงานพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งได้ มาทำการฉีดพ่นยาในชุมชนบ้านเอื้ออาทรนะครับ เราจริงๆแล้วเรามีผู้ป่วยนะครับ ผู้ป่วยที่ สัมผัสเชื้อและก็ผู้ติดเชื้อโควิด ก็เป็นจำนวนหนึ่งนะครับเรามีทั้งหมดในอาคารเรามีทั้งหมด60 ตึกนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณ ทานที่ได้ให้รถเข้ามาพ่นยาในเอื้ออาทรของเราเพื่อ ให้พี่น้องเราได้รับ การพ่นยาฆ่าเชื้อ ไปได้ระดับหนึ่งนะครับวันนี้ทางชุมชนบ้านเอื้ออาทรขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณ ทีมงานพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ก็ขอว่า ให้เราได้พ่นยา กับ พี่น้องในชุมชนก็ผมขอขอบคุณแทนพี่น้องในชุมชนบ้านเอื้ออาทรไปหน้าที่นี้ด้วยนะครับนะตอนนี้ผู้ติดเชื้อในพื้นที่ประมาณทั้งหมด37 คน นะครับ กักตัวอยู่แล้วก็ ส่งตัวไปรักษาอยู่นะครับตอนนี้ก็คือเป็นระยะหนึ่งนะครับเป็นระยะหนึ่งนะครับเป็นระยะหนึ่งของผู้ที่ผู้กักตัวในชุมชน ผู้กักตัวในชุมชนมีประมาณตอนนี้ประมาณ18 คนนะครับ18 คน คือเขาเรียกว่ากลุ่มสีเขียวนะครับ กลุ่มสีเหลืองจะไปอยู่ภาคสนามนะครับกลุ่มสีแดงอยู่โรงพยาบาลนะครับตอนนี้ สถานการณ์ในเอื้ออาทรก็ถือว่า ไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่นะครับในสถานการณ์โควิด -19 นี้ ตอนนี้รายงานจากเคหะชุมชนบ้านเอื้ออาทรคลองแหนะครับ ก็ขอขอบคุณไว้หน้าที่นี้ด้วยครับ